แหวนโอมกำไลโอมเซ็ตรุ่นเปิดชะตาค่ะ วันนี้นะคะนำสีเงินมาให้ดูค่ะพี่ขออนุญาตโชว์ไว้ใกล้เลยแล้วกันนะคะ ตัวกำไลนะคะจะเป็นงานเลเซอร์นะคะ รอบกำไลสัญลักษณ์โอมแบบนี้ส่วนแหวนนะคะ ก็เป็นงานเลเซอร์เช่นกัน พี่ขาเซตนี้นะคะเป็นเซตรุ่นเปิดชะตาคือชื่อเขาก็คือดีมากแล้วนะ ใช่ สัญลักษณ์โอมพี่ขาคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องค้าขายเรื่องความรักนะสีเงินพี่ขาจะไปทางเรื่องนะคะโชคลาภอ่านะคะ ทางเรื่องโชคลาภเงินดีนะคะ งานดีนะคะ พี่ขา นี่เลย คือสวยมากเลยนะคะ พี่เลือกใส่เป็นเครื่องประดับติดนิ้วได้เลยนะคะลูกค้าตะกร้านี้นะคะ พี่ขาจะได้แหวนหนึ่งกำไลหนึ่งนะคะ พี่นะไม่พอนะคะ ก็จะได้เป็นการ์ดโอมด้วยอีกหนึ่งใบเท่ากับว่าเซตนี้นะคะได้ทั้งหมดสามชิ้น การ์ดโอมนะคะแหวนโอมกำไลโอมค่ะพี่จ๋าเป็นเซตรุ่นเปิดชะตานะคะ พี่นะบอกเลยว่าใส่เป็นเครื่องประดับติดนิ้วติดข้อมือแบบนี้สวยๆแบบนี้ของเขาดีด้วย เพราะว่าวันนี้นะคะ มาจัดราคาดีๆให้เฉพาะคลิปนี้นะคะ พี่นะถ้าอยากได้พี่จ๋าหนูแปะพิกัดไว้แล้วพี่กดสั่งซื้อได้เลยสินค้ามีพร้อมจะส่งจ้า